อ่ะพร้อมไหมครับ
ที่แบ่งซ้ายขวา
ได้
มันแน่นไง
ขวานี่ไม่ค่อยเห็นหน้านะครับใช่ ไม่เป็นเด็กเป็นเหมือน ไม่ใช่เป็นเด็กรุ่น
มองถูกด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นแบ่งเจน
แล้วพวกนี้มันเป็นยังไง
พวกพี่เก่งมีประสบการณ์
ไม่แต่ว่าซ้ายขวาก็คือสวยเหมือนกันหมดถูกไหม
สวยเหมือนกัน
อ่ะ
ถ้าตรงๆมอง
ได้อะไร
มันจะแก่
ถ้าตรงไม่ได้สัมภาษณ์นานเหมือนกัน
นานมากครับนานมากครับนานมาก
เอาละครเราเรื่องนี้ก่อน เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้เหมือนพวกเราก็หายแบบเหมือนตงตงก็หายไปนานเลย
ใช่ครับก็กลับมาเรื่องนี้ก็คิดว่า จะออกมาได้ด้วยดี เป็นละครที่ตั้งใจมากๆอีกหนึ่งเรื่องครับ แล้วก็ ฉีกกว่าทุกบทบาทที่เคยเล่นมา
เห็นว่าร้ายใช่ไหมคะเรื่องนี้
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างความร้ายคือร้ายยังไง
โอ้โหต้องบอกว่า ร้ายมากผมคือ ถ้าหนึ่งเรื่องที่มีร้ายก็คงจะเป็นบอส อย่างนั้นเลยครับ
ทำไม spoil ได้ไหมว่าความร้ายของเขาเนี่ยแบบเป็นแบบไหนเกรี้ยวกราดหรือลับหรือว่ายังไง
ก็จะเป็นโอ้โหเกรี้ยวกราดเลยเกรี้ยวกราดเลยก็ โอ้โหเออาเนี่ยคือใช้เสียง
อ่า
ใช้พลังเยอะมาก ใช่ครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มันท้าทายผมมากจริง
มันตรง character กับเราไหมความเกรี้ยวกราดตรงลงคนแบบนี้ไหม
ๆ ไม่เลย
ไม่
ซึ่งถ้าทุกคนได้ดูได้สัมผัส ผมคิดว่าทุกคนจะได้เห็นว่าความแตกต่าง มันคนละขั้วเลยครับ
อะไรที่เป็นเหตุผลให้ตรงมา
รัก
ร้ายร้ายขนาดนี้อะ
อยากเล่น อยากเล่นอยู่แล้วเคยพูดกับทางช่องอยู่แล้วว่า อยากเล่นร้ายอยากเล่นร้ายมากๆสักหนึ่งเรื่องเลยครับ ซึ่งเรื่องเนี้ยก็เลยได้รับโอกาสได้เล่นจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากทำให้มันเต็มที่มาก ๆ เราพยายามแบบทำการบ้านกับบทให้ได้เยอะมากที่สุด หาตัวละครให้ได้เยอะมากที่สุด เพื่อที่มันมีอะไรบ้างที่มันจะฉีกกว่าทุกการเล่นที่เคยเล่นมาอะไรเงี้ย
ก็อย่างบางคนก็คือเราเป็นพระเอกมาก่อน ก็จะห่วงภาพลักษณ์ห่วงความเป็นพระเอกอะไรแบบนี้ พอกระโดดมาเล่นร้ายอีกก็จะห่วงความเป็นพระเอกเนี่ยเราไม่ห่วงความเป็นพระเอกเราหรอ
ผมไม่ห่วงเลยผมว่าผมอยู่ในฐานะนักแสดงอะแล้วก็คำว่านักแสดงมันสามารถที่จะเล่นได้ทุกบทบาท ไม่ใช่ว่าต้องไปเล่นเป็นพระเอกอย่างเดียว การที่ผมมาเล่นร้ายเนี้ยผมว่า มันมีอะไรให้ผมได้เล่นเยอะกว่าด้วยซ้ำอะมันมีเลนส์ที่กว้างมากๆ ผมได้ร้ายในแบบที่เฮ้ยเราไปทำการบ้านมาแล้วเราได้ภาพในสิ่งที่เราอยากทำเราได้เสนอว่าเฮ้ยเราไปได้มากกว่านี้ไหมมันฉีกไปได้มากกว่านี้ไหมผม ผมว่าผมสนุกกับการที่เฮ้ยเราได้เล่นร้ายด้วยซ้ำอย่างเงี้ยมัน มีความสุขจริงๆนะเวลาที่ได้ไปเล่นมันเหมือนเราได้ไประเบิดอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
แต่ตรงหายจากละครไปนานเหมือนกันนะ
หลักเท่าไหร่หลักปี
เออ
หลัก
หลัก
เรื่องล่าสุดคือ
เรื่องเกม แล้วเรื่องสุดท้ายที่เล่นมาเรื่องอะไรคุณชาย
คุณชาย คุณชาย
อ๋อ
ใช่ครับตั้งแต่คุณชายแล้วก็จริงๆก็มีถ่ายอีกหนึ่งเรื่องแต่ว่าเดี๋ยวรอ
อืม
on air ยังไม่แน่ใจวันแล้วก็อีกเรื่องนี้ก็ เร็วๆนี้
อืมพี่ถามถึงเรื่องกลิ่นมาลี ที่รอ on air ในความรู้สึกของนักแสดงอย่างตรงเพราะว่าทุกอย่างมัน จบหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันยังไม่มีกำหนด
ตอนนี้ยังไม่ได้ มีกำหนดการ on air เลยเรารู้สึกไงบ้าง
อืม
ก็ กลิ่นมาเรียเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ใช้เวลาถ่ายคือต้องบอกว่าปีหนึ่ง
อืมอืมนานมาก
แล้ว โห location ไปในที่แบบว่า เราไปกันในช่วงที่แบบร้อนๆอย่างนั้นเราเต็มที่มากๆเลยครับแต่ว่า ก็อยากที่จะให้ทุกคนได้ดูอีกเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันสนุกมากเป็นละครพีเรียด
อืมซึ่งตอนนั้นตรงก็ทุ่มเทกับละครเรื่องนี้แทบจะแบบ
มากๆเรื่องนั้นก็ทุ่มเทมากๆไม่ขอโทษครับไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้าหรือว่า
อืม เออเออ
ในตัวละครต่างๆก็ตีความอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท้าทายมากๆแต่ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ on ตอนไหน
อ่า
ก็หวังว่าจะได้
อ่ะ
on เนาะหรือเปล่า
อ่า
ต้องได้ on เลยครับ
ก็รอลุ้นกันอ่ะ
รอลุ้นกันรอลุ้นกัน
อ่ะ
อ่ะอีก
อีกเรื่องหนึ่ง
ขอถามเรื่องหัวใจ
หลายคน เขาไม่เห็นหน้าเห็นตา ยังไงคะตอนนี้หัวใจ
หัวใจเป็นยังไงคะคุณ
ครับผม เอาทำไมเงียบกันล่ะครับ
เอางี้ขอถามเลย กับเรื่องความรักที่ผ่านมาที่เพิ่งเลิกกันไป
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเลยครับผมแต่ตอนนี้ก็คือทุกอย่างก็จบด้วยกันด้วยดีแล้วครับ
จ้ะ
ได้คุยกับน้อง
ตอน
เรียบร้อยดี
ใช่ครับใช่ครับก็ได้คุยกับน้องเรียบร้อยดี
คือเหตุผลที่ไปกันไม่ได้เรื่องอะไรคะที่แบบความรักเรามันไปต่อไม่ได้
คือผมว่ามันก็มีมันเป็นเรื่องของผมกับน้องด้วยที่มัน มีจุดบางจุดที่มันก็ทำให้ไปกันไม่ได้เงี้ยเราก็ได้มีการพูดคุยกันมันก็มีบางส่วนที่เฮ้ยเรา ก็มีความผิดที่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะไปกันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ยัง hurt อยู่ไหมคะ
ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยร้องไห้เสียใจขนาดนั้นครับมันผ่านระยะเวลามันผ่านมาค่อนข้างนานมากแล้วแล้วก็ตอนนี้คือทุกคนตัวน้องเองก็ต่างไปเติบโตแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับผมก็
เหมือนในตอนแรก
นะครับ
เหมือนในตอนแรกดูเหมือนความรักครั้งนี้มันก็
ก็มุ้งมิ้งก็น่ารักดี
ดูไปได้สวยอ่ะ
ครับ
อืม
ผมว่ามันก็ด้วยระยะเวลาแหละผมว่ามันคงจะมีอะไรหลากหลายอย่างเลยให้เราได้เรียนรู้มีอะไรที่มันจะเข้ามาในระยะเวลาที่มันจะต้องเรียนรู้กันเนี่ย
อืม
มันก็ เป็นสิ่งที่พูดยากเนาะมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่า จะไปกันได้ไหมหรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ช่วงที่มันเป็นรอยต่อมันจะมีภาพ ออกมาภาพหลุดที่แบบบนเรือนู่นนั่นนี่จนหลายคนจับตา
เรากับ อีกคนนึง
จับตามอง
อ๋อไม่ ที่ผมไปขึ้นเรือแล้วเป็นรูปโดรนขึ้นใช่ไหมครับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
คือการว่าคนจับตามองว่าแบบภาพนั้นมีตรงกับผู้หญิงอีกคนอะไรแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นชนวนหนึ่งหรือเปล่าในการเลิก
จริงๆไม่ครับคือจริงๆอาการไปนั้นผมไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วคือในเรือนั้นก็คนเยอะมาก ไม่ใช่แค่ผมไป2คนนี่ครับก็ในเรือนั้นเยอะมากจริงๆครับแล้วก็เป็นการแบบไปปาร์ตี้กันกับเพื่อนๆครับ
แปลว่าตรงยืนยันว่าความสัมพันธ์ที่จบลงคือจบลงด้วยดีไม่เกี่ยวกับมือที่สาม
ใช่ครับใช่ครับ
มีผลกับความรักครั้งต่อไปของเราไหมคะพอความรักที่ผ่านมาก็ไม่ได้สมหวังทุกครั้งเนาะ
มีผลไหมมันก็ มันมีผลไหมคือผมก็ไม่ได้อยากไปโฟกัสว่ามันจะมีผลหรือไม่มีผลอะไรเงี้ยอย่างตอนเนี้ยมันจบกันไปแล้วผมก็ตั้งใจทำงานคือตอนเนี้ยเราก็มาโฟกัสที่งานอย่าง Wicked Game เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจมากๆอย่างหนึ่งเลยครับ
อันนี้เปิดใจ
เปิดใจหรือยังก็ จริงๆก็ไม่ได้ถึงขั้นเปิดใจไม่เปิดใจอะไรเงี้ยมันก็คือการใช้ชีวิตไปในแต่ละวันแต่ละวันว่าเราจะพบเจออะไรบ้างเราไม่มีทางรู้ก่อนแต่ตอนเนี้ยคือผมก็ถ่ายละครหนักมาก
โสดนะคะ
ครับผม
โสดนะคะ
ครับ
ถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูปก่อน
พี่โอบมาช่วยนะช่วยนะ ฝั่งละสองช็อตนะฝั่งละสองช็อตนะ พี่ตรงกลางกันนิดนึงนะ แชร์เลยนะแชร์เลยนะ
เราเรียงไปนะครับปึ๊บ
ตรงก็พี่หน่อยตรงก็พี่หน่อยตรงก็พี่ก่อนหนึ่งสองสาม
ตรงนี้หนึ่งนะ1 2 3นะ1 2 3
ปิดไฟไล่แล้วว่า